จับภาพวินาทีที่ชายปริศนาเดินมาแล้วเอามือซุกไว้ข้างหลังคุณฟันเขาแขนขาดเลย
แฟนคุณปณิธานบอกว่าตอนก่อนเกิดเหตุเอาจริงๆนั่งอยู่กับคุณปณิธานขายของอยู่ตรงนี้แหละอยู่ทุกวันจู่ๆคนร้ายเนี่ยมันก็วิ่งมาใช้ลักษณะคล้ายๆกระบองเนี่ยนะหรือว่าเป็นมีดพุ่งมาใส่แฟนของเขาแล้วก็ฟันที่แขนขาดก่อนที่คนร้ายจะวิ่งหลบหนีตอนนั้นน่ะเธอสติหลุดแล้วเธอพยายามวิ่งแล้วก็จะตามแฟนเธอไปแต่คุณปณิธานเนี่ยสติดีมากบอกไม่ต้องตาม เพราะเดี๋ยวไม่รู้มันดักอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะรีบไปโรงพยาบาลแล้วค่อยโทรติดต่อกันส่วนปมสาเหตุเธอเชื่อว่าเมื่อ2 วันก่อนมันมีรถชนกันที่บริเวณใกล้ๆร้านของเธอมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมายืนดูพร้อมกับสูบบุหรี่แฟนเธอเลยออกไปเตือนว่าไม่ให้สูบแถวๆนี้กลุ่มนั้นน่าจะไม่พอใจเพราะนี่น่าจะเป็นสาเหตุเดียวที่ทำให้กลุ่มนี้มาทำร้ายเพราะแฟนเธอไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
ครับ
นอกจากเรื่องนี้
ก็เห็นแค่ผู้ชายคนนั้นพุ่งเข้ามาหาที่แฟนแล้ว ก็จังหวะแฟนก็ลุกหนี แล้วก็ แฟนก็ลุกหนีวิ่งเข้าร้านคือเข้าใจว่าเป็นแค่กระบองแต่พอมาเห็นเลือดในบ้าน ก็ตกใจแล้วแล้วก็ ที่เป็นแขนเขาที่พื้นอีกเราดีที่แฟนไล่มันออกมาได้จนถึง แบบมาอยู่ตรงหน้าประตูใช่แล้วเขาก็ เหมือนละลาละลังอยู่อะไรอย่างเงี้ยว่าจะทำต่อดีไหมจะทำร้ายอีกหรือเปล่าสุดท้ายก็ไม่แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นแฟนมีสติมากเลยแฟนก็แบบ เอ้ยไม่ต้องตามไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าคือแบบ ก็อย่างที่ตามภาพเลยก็หยิบแขนกันมาแล้วก็วิ่งไปโรงพยาบาลพอดีป้าคนที่ขายผลไม้ตรงเนี้ยเขาบอกว่า เป็นคนนั้นหรือเปล่าที่ ก๊อตอะไปเตือนเรื่องสูบบุหรี่หน้าบ้าน น่าจะเกิดจากอันนี้หรือเปล่าเพราะปกติไม่มีปัญหาเรื่องอะไรกับใคร
จับกุมตัวนายโอได้ อยากให้ทราบชื่อจริงนามสกุลจริงวิหารอูเล็กหรือนายโออายุ 41 ตำรวจเค้นสอบปากคำ นานเลย4 ชั่วโมงแล้วก็คุมตัวออกมา คือตำรวจเนี่ยจับได้ทั้งหมดเลย8 คนแต่ไอหัวโจกเนี่ยคือนายโอ ยอมรับไม่รู้จักกันโมโหที่มันมาเตือนเรื่องไม่ให้ผมสูบบุหรี่แค่นั้นแหละแต่มันไม่เตือนอย่างเดียวผมก็อยากพูดอีกมุมหนึ่งฟังความเป็นธรรมจากผมบ้าง มาเตือนเรื่องผมสูบบุหรี่แต่มันใช้ปืนขู่แล้วพูดจาไม่ดีผมก็เลยนัดเด็กๆมาด้วยกันให้มันมาดูเป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็เอามีดฟันแขนมันขาดเลย
พี่ฟันเขาไปกี่ทีครับ ครั้งเดียว ครั้งเดียว
ระวังหลังนะครับ
รู้ไหมว่าเขาแขนขาดตอนนั้นนะฮะ รู้ไหมพี่
เห็น
เห็น
แล้วเราทำเขาเพราะอะไรพี่เขาทำอะไรเรา
เขามีอาวุธปืนก่อนวันที่ว่าเมื่อคืนนี้จะมีเรื่องกัน เขามีอาวุธปืน
ค่ะตอนนั้น
ก็หาว่าผมไปดูดยาหน้าบ้านเขา
ดูดบุหรี่หน้าบ้านเขา
แค่นั้นนะ
แล้วเขาเอาปืนออกมาขู่พี่หรือจะยิงเลยพี่
เปิดที่เอว
ระวังสะดุดนะครับระวังสะดุด
ปืนอยู่ที่เอวเขา
แล้วตอนนั้นที่เขาออกมาเตือนเรื่องบุหรี่เขาพูดว่าไงบ้างพี่
ระวังบันไดนะครับข้างหลังครับ
ด่าว่าไงพี่
โอ้โหอย่าได้ยาอ๋อเด็กๆเป็นห่วงเฉยๆครับ
เด็กๆเป็นห่วงก็เลยไปกับพี่ พี่ไม่ได้ชวนนะชวนไหม
ไม่ได้ชวนครับ
เที่ยวคะดาบเอามาจากไหนอะคะพี่ มันคมมากเลยอะ
ข้างหลังระวังประตูนะครับระวังประตูครับ ระวังประตูนะครับ
เราผ่านไปแถวนั้นบ่อยไหมคะพี่
ปกติเรารู้จักกับคนบาดเจ็บไหมพี่ หรือว่าเพิ่งไปรู้จักวันนั้นเลยใช่ไหมแสดงว่าเราโกรธมากถึงกลับไปแก้แค้นเขา
ระวังประตูข้างหลังนะครับ
ระวังครับระวัง
แล้วเดี๋ยวในส่วนของเราก็เราใช้สิทธิ์ตามกฎหมายต่อไปเนาะแต่ตอนนี้คือต้องให้เราควบคุมตัวอยู่ก่อนนะ